โอ้ยสวย
Uh, maybe moose and small animal
นะ
little litt over there.
นะเขาบอกว่าอาจจะมีสัตว์ออกมาตรงนี้ รอดูสัตว์อยู่ ไม่ออกสักที ให้เพื่อนๆดูสัตว์ ดูวิวไปด้วยกัน วิวหิมะนี่ยังไงยังไงก็สวยนะคะ เพราะว่าเขาเกาะอยู่บน กิ่งไม้อย่างเงี้ย สวยงามอร่ามตา นะคะถนนสวย โอ้สวยจริง โอ้ยเอา ดูสิเพื่อนๆ โอ้โห งามแท้ อือหือ โอ้โหดูเด็กขา นี่ค่ะเพื่อนๆแหวกนิดนึง นี่ค่ะ โอ้โห กองข้างหน้านู่นเลย มาได้เห็ดตอนจะกลับบ้านนี่ค่ะ โอ้ ถอน ถอนนะคะถอน ถอน แต่เก็บเห็ดมาก็อย่างนี้แล้วค่ะฟินมากเลยนะเนี่ย และเห็ดมันไม่มีเสียเลยไง เห็ดเขาไม่มีเสียเลยอ่ะ ตะขา เห็ดเขาไม่เสียอย่างเงี้ย ดีจัง อยากได้สักห้ากิโลเนี่ย จะมีไหมแถวนี้ ดูเสเห็ดผึ้งหวาน อุ้ยขายังบ้านนะคะเพื่อน ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ใหญ่กว่ามืออีกอะดูเพื่อนๆจ๋า โอ้โหใหญ่จริงๆ เดี๋ยวลองตัดขาสิได้ไหม โอ้ อะไรจะใหญ่ขนาดนั้น โอ้โห ใหญ่เกิน นี่มัน ปู่ย่าตายายเห็ดนะเนี่ย โอ้แต่มันมีหนอนค่ะเพื่อนๆหนอนมันจัดการไปแล้วเนี่ย สงสัยไม่ได้แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า สามดอกลวดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ได้มันเนาะโอ้โห ขายังแข็งปึ๊กเลย เดี๋ยวดูสองดอกนี้สิได้ไหม ได้อยู่นะ พี่ท่าเขาก็กินซะจนเงียนเตียนเลยนะคะเนี่ย ร้อนแต่พรุ่งนี้จะหนาวแล้วค่ะ เตรียมตัวหนาวนะคะพรุ่งนี้ โหเห็ดแห้งสนิทค่ะ เห็ดแห้งสนิทเลย เห็ดมันปูก็ เห็ดอะไรนะเห็ดผึ้งหวานก็แก่สนิทเหมือนกัน โอ้โห ก็เหนื่อยคือเก่าค่ะไปตรงไหนก็เหนื่อยเหมือนเดิม เดินนะคะ โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหเห็ดผึ้งหวานก็เยอะเนาะ เห็ดมันปู นี่ค่ะเพื่อนๆ แห้งแล้วก็ต้องเก็บเขาค่ะเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนตกมา เขาก็แฉะกลับมาแฉะเหมือนเดิม เห็ดผึ้งขาลายใช่ตะมุตะมิหัวกลมดิกเลยอ้าวเจอผึ้งหวานตรงนี้อีกเอาผึ้งหวานก่อน โอ้โห จะเอาไหนดีเลย เยอะไปหมด โอ้โห เนี่ยเขาสวยอะ ท่าทางจะไม่มีหนอน รอดซะที่ไหนแล้ว โอ้ นี่ค่ะ ไปเอาขาลายผาลายเต็มเลย ป้ายวันนี้แยกถุงนะคะ เพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไปโดนเห็ดเหลืองแล้วมันจะ มันจะเสียหาย โอ้โห นี่ไงคะ โอ้สามดอกสี่ดอกห้าดอก พุ่นนะ แต่ป้าเห็นผึ้งหวานข้างบนต้องขึ้นไปเอาก่อน เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเอาไม่ถูกเลย เนี่ยมันสวยสวยเนี่ยเห็นไหม แต่ป้าต้องเอาถุงลงไปเลย จะไม่ต้องหิ้วตะกร้า นี่ค่ะหัวกลมดิก <laughs> ลงจากเขานะคะเนี่ย เมื่อวานก็ต้มไปหม้อหนึ่งนะวันนี้จะต้องต้มอีกอะเนี่ย ที่ป้าใส่ถุงมือเนี่ย ป้ากลัวเจอพิทักษ์ อุ้ยขาวโจ๊ะเลย โอ้ยงาม งามค่ะ ป้ากลัวโดนพิทักษ์อ่ะ กลัวมากเลย ชอบกินขาลายเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ถูกกัน ฮึบ นี่สองดอก ตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง มันได้พักด้วย กลับไปไปทำ เห็ดก็หมดเวลาแล้วค่ะถึงเวลานอนเลยเมื่อคืนป้าก็หงายเงิบเลย สามีไปขับรถมอเตอร์ไซค์กลับมาเอาเมียหาย ปีนี้มันขึ้นเยอะเราต้องต้มไว้ค่ะเพราะว่า เราต้องฟิตไว้ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเราไม่มีกินละ ป้าก็แจกเขาหมดเหมือนกัน ใครจะได้มาบ้าน นู่นนะนู่นอีกดอกนู่นนะ กลมด้วยเลย ต้องมุดค่ะอันนี้คือต้องมุดแล้วละอึ๊บ อือหือ มุดอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้ สมบูรณ์สมบูรณ์แบบเอ้า ป้าไปโดนไอ้กล้องอะ เว้ยอ่อนๆเพื่อนๆ อ่อนกึ๋มเลยอะ ดู โอ้โหอย่างสมบูรณ์อะ ดูคู่ขวัญค่ะ คู่ขวัญนะคะ อ้าว ไงเป็นอย่างนั้นซะล่ะ อุตส่าห์ให้เป็นคู่ขวัญกัน โอ้โห น้องหนอนจัดไปละ โอ้โหเขาขึ้นคู่ขวัญเลยนะสวยงามอ่ะ นู่นข้างล่างมีอีกดอกนะคะ ไปเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน ขาส้มนะคะ โอ้โหเห็ดมันเยอะจริงๆนะ ตรงนี้คาดว่าคงไม่มีคนมาเก็บนะคะ นี่ เพราะว่ามันมันเดินลำบากอะค่ะมันก็เลย อาจจะไอ้นี่นิดนึง อาจจะป้าก้อยทำไมมันเวียนหัว ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อือ จะมาหามันปูนะเนี่ย แต่ว่าสามีเขาจะถือไปให้ก็เลยจัดไป เดี๋ยวเขาลงเขาเขาถือไปให้ค่ะ โอ้ย นั่นน่ะได้อีกต่างหาก เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้นอีกดอกนึงนู่นน่ะ ไปนะคะป้า ป้าขี้เกียจกดกล้อง มันเพ้อเว้ออย่างนี้แล้วไม่เอาก็ไม่ได้อีกมันสวยค่ะ นู่นน่ะผึ้งหวานนู่นอีกดอกนึง โอ้โห นี่สองดอกนะคะเนี่ย สองดอกสามดอกเอ้ามีดป้าอ๋อนึกว่ามีดหายซะแล้ว โอ้โห อีกดอกนะคะเนี่ย โอ้โห ก็มันสวยทุกดอกอย่างเงี้ย ไม่เอาก็ไม่ได้ละ สวยอะ่ะ เอ๊ะปีนี้ขาลายเยอะ ผึ้งหวานก็เยอะ สามีก็โทรจังเลยบอกว่าเธอไปเดินก่อนเลยสองสามชั่วโมงก็ไปเดิน นะ บอกว่ายังไม่ได้เห็ดเลย นี่ค่ะ อืม หวังว่าคงไม่มีน้องหนอนนะเนี่ย สวยค่ะ ได้บ่เนาะอันเนี้ย โอ้อันนี้ไม่น่าละเกินแกง หนังไก่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหเห็ดผึ้งหวานนี่มันเยอะจริงๆนะ ผึ้งสองผึ้งเลยค่ะ ไม่มีคนมาเก็บตรงนี้เนาะโอ้โห เพื่อนดูผึ้งหวานใช่ไหม เขาขึ้นมาหน่อยเขาก็เป็นเชื้อราแปลกจัง ดูสิเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวตามทางเขาก็ขึ้น นี่กลางทางเลยนะคะเนี่ย ดู หนักตึงหนักตึง อืม ได้อยู่ค่ะ ขาเริ่มเทิม เจอหนังแกะค่ะ โอ้โห หนอนมันอร่อยค่ะ โอ้หนอนจะกินหมดเลยมั้งเนี่ยท่าทาง โอ้โห ดีที่เราผ่ามาเนี่ย กินเข้าไปเอ้า ปาร์ตี้หนอนค่ะ โอ้โห หนอนจัดไปแล้วเนี่ย แม่นอนมันก็จะไม่กินเป็นดอกๆไปเนาะ เหลือนั่นคนจะได้กินบ้าง มันก็กินทุกดอกเลย เอาทุกดอกค่ะ ก็ยังอ่อนอยู่เลยนะคะเนี่ย กินไม่ได้ทุกดอกเออเข้าไป ไม่รู้จักแบ่งกันกินเลย โอ้ อันเล็กอันน้อยก็จะกินหมดเอาเข้าไป อยากกินก็กินไปเอาให้กินไป โอ้ อุตส่าห์ดีใจ ไม่เอาก็ได้เอาอย่างอื่นก็ได้นี่เห็ดรออยู่นี่ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่